สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะก็มาดูเกษตรกรนะครับคุณพี่ชะลอ มาดูเกษตรกรที่ปลูกนะครับพยุงฮวงหัวลี่พยุงสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไม้ที่แพงที่สุดในเมืองไทยเนี่ย ทุกคนรู้นะครับว่าเมื่อก่อนไม้พยุงแพงที่สุดในเมืองไทยนี่ไม้อะไรแพงที่สุดพยุงไทยแน่นอน
พยุง
พยุงไทยแน่นอนแต่ไอ้ตัวนี้แพงกว่าพยุงไทยเนี่ย15 เท่านะฮะเขาเรียกว่าไม้ตัวนี้เขาเรียกว่าพยุงฮวงหัวลี่นะครับมันเป็นไม้พยุงสายพันธุ์ที่มาจากจีนแล้วก็เวียดนาม แพงที่สุดในชาร์ตตารางราคาของไม้ที่แพงที่สุดในประเทศจีนนะตัวเนี้ย ราคาอยู่ที่45 ล้านบาทนะครับต่อคิวบิกเมตรนะครับลูกบาศก์เมตรนี่เอง ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ราคาแพงสุดๆจริงๆนะฮะแล้วมันปลูกได้ดีโตได้ดีทุกภูมิภาคของประเทศไทยเราพาท่านผู้ชมไปดูทุกจังหวัดในประเทศไทยเรียบร้อยแต่สิงห์บุรีนี่ครั้งแรกที่มานะฮะ ครั้งแรกที่มาถ่ายทำที่นี่เลย อันนี้คุณพี่ปลูกมานานขนาดไหนแล้วครับ
2 ปีแล้ว
ถึง2 ปีใช่ไหม
ถึงสองแล้วเหยียด
ที่เราต้องไปดูนะฮะทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าอยากจะไปแนะนำลูกค้านะครับหลายๆท่านเพราะว่าไม้ชนิดนี้มันเป็นไม้ใหม่ มันเป็นพืชชนิดใหม่ของประเทศไทยก็อาจจะ ดูแลได้ถูกวิธีหรือไม่ถูกวิธีสำหรับถ้าดูแลอย่างถูกวิธีนะครับ2 ปีผ่านไปรู้ไหมว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้วรุ่นนี้เลยนะครับอันนั้นคือดูแลอย่างถูกต้องตามวิธีก็ตั้งแต่ปลูกมาใส่ปุ๋ย
ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่เลยปลูกตามธรรมชาติจริงๆ
ธรรมชาติ
ที่จริงนะครับไม้ชนิดนี้เขาชอบน้ำชอบปุ๋ยนะฮะถ้าปุ๋ยดีน้ำดีเนี่ยมันโตเร็วมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาไม่ชอบหญ้ามันมีเหตุผลอยู่2อย่างเท่านั้นนะครับ มีหลักการง่ายๆ2อย่างเลยไม้ชนิดนี้ ที่จะทำให้มันโตเร็วนะทำให้มันโตเร็วก็คือ1นะครับ1เลยก็คือใช้ปุ๋ยต้องมีการให้ปุ๋ยสูตรเสมอ15 15 15 16 16 16ก็ได้หรือ8 8 8ก็ได้ตัวที่เสมอกันอะแล้วเรียบร้อยก็ ร่วมกับปุ๋ยคอกได้ยิ่งดีนะฮะปุ๋ยคอกนี่ก็คือเป็นพวกมูลสัตว์นะฮะ ขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมดนะครับเอามาใส่รวมๆกันเรียบร้อยก็คลุมโคนนะฮะแบบเนี้ยคลุมโคนโดยใช้หญ้าคลุมแบบเนี้ยอันนี้คือโอเคเห็นไหมมันจะช่วยเก็บความชื้นสักหน่อยก็ยังดีนะครับเก็บความชื้นให้ น้ำให้บ้างไม่ให้บ้างก็ได้ครับถ้ามันแล้งจัดก็ให้น้ำหน่อยก็ได้หรือไม่ให้น้ำเลยมันก็ยังโอเคแต่ที่แน่ๆคุณต้องให้ปุ๋ยแน่นอน 100% แล้วก็กำจัดวัชพืชแบบนี้ดีที่สุดโตแน่นอน 100% ครับ ส่วนวิธีการตัดแต่งกิ่งนะตัดแต่งกิ่งผมยังเห็นหลายๆต้นเนี่ยยังตัดแต่งกิ่งได้ไม่ถูกต้องนะ ไม่ถูกต้องที่เห็นตัวนี้คือมันทิ้งใบ อันนี้มันทิ้งใบแต่ว่าคุณพี่ต้องให้มันเหลือ
ตัดเลยได้ไหมตัด
ต้องตัดทิ้งเลยครับไม่ต้องไป
เออ
คือเราห้ามเสียดายนะครับห้ามเสียดายถ้าตัดแต่งกิ่งคุณเสียดายเนี่ยมันไม่สวยสักที วิธีการดีที่สุดก็คือแบบนี้ครับแบบนี้อันนี้คือไม้ที่ ตัดแต่งให้ถูกวิธีนี่คือจากพื้นดินขึ้นไปถึง3 เมตรเนี่ยอย่าให้มีกิ่งอะไรเลย และขึ้นลำเดียวพอนะฮะ ห้ามทิ้งไว้ลำคู่เพราะถ้าลำคู่เนี่ยเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตยากลำบากเพราะแก่นมันจะต้องมี2ที่2อัน แก่นอยู่ตรงกลางมีอันเดียวดีที่สุดนะครับเป็นต้นไม้ต้นเดียวเดี่ยวๆดีที่สุด นะครับเดี่ยวๆอย่างต้นนี้นะครับผมแนะนำนิดนึงนะวิธีการตัดแต่งกิ่งง่ายๆอันนี้คือเสียดายนะครับเสียดายไม่ได้นะเพราะว่าถ้าคุณเสียดายเนี่ยมันจะไม่โตแล้วไม่สวยสักทีไม่สวยสักทีทำยังไงจะสวยทำยังไงจะ ต้นมันจะโตเร็วแล้วก็ การเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยมันง่ายในอนาคตก็คือคุณตัดทิ้งอันนึงเลื
ตัดนี้เลย
อกลำที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุดไว้อันเดียว อันเดียวนะฮะอีกอันหนึ่งตัดทิ้งเลย แล้วไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะสวยไม่สวยสวยแน่นอน 100% ครับเดี๋ยวเขาจะปรับตัวเองลำต้นเขาจะขยายออกเองเป็นต้นเดียว มันจะขยายออกเองแล้วก็ไอ้ที่มันงมๆอย่างเงี้ยนะฮะเราก็สามารถที่จะค้ำไม้ได้นะครับค้ำไม้ให้มันตรง หรือดามไม้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กๆนะฮะหลายๆสวนที่เราไปดูมาแล้วเนี่ยถ้าดูแลถูกวิธีสวยงามมากครับ2 ปีผ่านไปเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่4 นิ้ว4 นิ้วก็รุ่นนี้แล้วนะครับ4 นิ้วอันนี้คือ นะฮะท่านผู้ชม ถ้าดูแลดีๆถูกต้องตามวิธีนี่4 นิ้วแน่นอนแต่ว่าตัวนี้นะครับ มันยังเป็นเรื่องใหม่ ดินตรงนี้เป็นดินถมใช่ไหมฮะ
ดินถม
ดินถม
ฮะ
มันอาจจะความอุดมสมบูรณ์นะครับอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญก็คือปุ๋ยนะครับในเรื่องของปุ๋ยเนี่ยสำคัญ ก็ควรจะต้องใช้ทั้งสองอย่างปุ๋ยคอก
อ่า
ร่วมกับปุ๋ยสูตรเสมอ15 15 15ผมแนะนำให้ใช้ประมาณสัก 1-2 กำมือนะฮะต่อต้น 1-2 กำมือโรยเลย โรยรอบๆแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะถ้าโรยเนี่ยคุณพี่ต้องรดน้ำ ถ้าไม่รดน้ำก็ต้องรอฝนนะฮะถ้าดินต้องชุ่มนะถ้าคุณให้ปุ๋ยนะถ้าดินไม่ชุ่มนี่ให้ปุ๋ยมันก็กินไม่ได้ นะครับคุณพี่ครับตัวนี้ปลูกไปกี่ต้นฮะ
ปลูก100
100ใช่ไหมฮะ
100
ก็ปลูกไป100 ต้นเนี่ยเอาจริงๆนะครับถ้าดูแลดีๆก็เป็นเงินล้านนะเป็นเงินล้านแน่นอน 100% 10 ปีผ่านไปเป็นเงินล้านแน่นอนตัวเนี้ย เพราะว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้มันไม่ใช่พยุงไทยแล้วนะ คือตัวนี้นี่เอง แล้วก็ไม้อย่างอื่นนี่เทียบไม่ได้เลยไม้เศรษฐกิจอย่างอื่นอย่างสมมติไม้สักเนี้ย ไม้สักเนี้ยรู้ไหมว่าที่จังหวัดน่านนะผมอยู่จังหวัดน่านที่จังหวัดน่านเนี่ยปลูกมา20-25 ปี ราคาตกที่ต้นละประมาณ400-500 บาทแค่นั้นเอง
อืม
ปลูกมา25 ปี มูลค่าแค่นั้นจริงๆนะฮะปลูกมาแล้วครับ4 คูณ 4 2 คูณ 2 3 คูณ 3ปลูกมาหมดนะครับไอ้ไม้สักเนี่ย สุดท้าย มันตายที่ตลาดนะครับพอเวลาเราปลูกถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้ ไม้สักโตดีมากปลูกได้นะครับในจังหวัดน่าน25 ปีผ่านไปขายได้ต้นละ400-500 บาทมันไม่คุ้มนะฮะที่เราจะรอนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นไม้ตัวนี้นะครับรู้ไหมว่าในตลาดจีน10 ปีอายุ10 ปีนะครับในตลาดจีนเนี่ยต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาท แต่ถ้าในเมืองไทยเนี่ยต้นละ10,000-20,000 บาทครับ
กี่ปีเขาถึง
10 ปีครับ
10 ปีอ่ะ
10 ปี
อ่า
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้คุณพี่ต้องดูแลดีด้วยนะต้องดูแลดีก็ต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำทำให้มันสวยทำให้มันงามทำให้มันดีอ่ะ ถ้าสมมติว่ามันเจริญเติบโตไปถึงขั้นที่ขายได้เนี่ยรับรองเลย ราคาอยู่1,000 ถึง 20,000 บาทนี่ได้แน่นอน10 ปีเองมันเร็วนะ พูดถึง10 ปีได้ต้นละขนาดนี้ผมว่าดีนะเพราะว่าไร่หนึ่งเนี่ยมันได้ตั้ง100 ต้น100 ต้น4 คูณ 4 เมตรเหมาะสมที่สุดอันนี้คุณพี่ปลูกกี่เมตรคูณกี่เมตรครับ
2 เมตรยี่
2 เมตรยี่ก็ค่อนข้างจะถี่นิดนึงแต่ถามว่าต้องทำอะไรไหมก็ไม่ต้องทำอะไรครับปลูกไปแล้วก็ปล่อยนะปล่อยได้เลยแต่ว่า
เมตรยี่
แนะนำให้ต้องใส่ปุ๋ยนิดนึง พรวนดินรอบๆเอาวัชพืชมาคลุมเรียบร้อยก็ใส่ปุ๋ยร่วมกันปุ๋ยคอกร่วมกับปุ๋ยวิทยาศาสตร์อย่างที่บอกนะครับและการตัดแต่งกิ่งให้ตัดแต่งกิ่งให้มันสวยกว่านี้นิดนึง สวยกว่านี้นิดนึงคือพยายามกิ่งอย่าให้มีเยอะนะครับมาดูต้นข้างหลังเนี่ย ที่จริงอ่ะใบมันสวยนี่ขนาดไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลย เนี่ยถ้าเราดูแลถูกวิธีนะครับไอ้สองกิ่งเนี่ยตัดทิ้งเลยเนี่ย
ทิ้งเลย
สองกิ่งเนี่ยตัดทิ้งเลยฮะแล้วไม่ต้องไปเสียดาย ไม่ต้องไปเสียดายเดี๋ยวลำนี้มันจะโตขึ้นมาเองอัตโนมัติอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็วตัวนี้ก็ต้องค้ำนะครับ
และกิ่งนี้ก็เอาออกเลย แต่ให้ถึง3 เมตรก่อน
พอแล้วครับ ถึง3 เมตร
พอ 3 เมตรแล้ว
ตัดออกตัวล่างนี่ตัดออกตัวเดียว ที่เหลือข้างบนนะปล่อยไว้ทิ้งไว้คือพอละ ลำต้นแค่นี้แหละช่วงที่มันจะมีแก่นไม้นะครับ ช่วงที่จะมีแก่นไม้มันจะมีแค่จากพื้นขึ้นไปถึง3 เมตรแรกเนี่ยคือโอเคละใน10 ปีเนี่ยเขาจะขุดไม้ขายประมาณนี้พอละ ถ้าสูงเกินไปกว่านั้นมันก็ไม่ได้ค่อยมีแก่นมันมีแก่นนิดเดียว มันไม่จำเป็นละนะฮะให้มันขยายสู้ให้มันขยายด้านข้างให้มันอ้วนๆเดี๋ยวถ้าคุณดูแลดีนะครับแล้วไม่ต้องให้สูงมากนะแก่นไม้แทนที่มันจะขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆมันจะแตกออกมาด้านข้างแล้วมันจะกว้างมันจะได้หน้าไม้ใหญ่นะหน้าไม้ใหญ่ ยิ่งเตี้ยก็ยิ่งหน้าไม้ใหญ่ นะครับอันนี้มันคือข้อมันเป็นเทคนิค ส่วนนี้เราก็ศึกษามาจากทั้งจีนทั้งเวียดนามนะครับไอ้ที่วิธีการพวกนี้เยอะแยะ ไม้ตัวนี้ไม่ได้ดามไม่จำเป็นต้องดามก็ได้นะครับบางสวนเขาก็ดามอย่างคุณพี่ดามเนี่ยแบบเนี้ยซื้อไม้มาดาม แต่ก็ต้องแบบต้องให้มันแข็งแรงกว่านี้แล้วก็มัดดามดีๆให้มันตรงก่อน ปกติ1 ปีครึ่งนะฮะ1 ปีครึ่งมันจะเริ่มตั้งตัวได้โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรละ ถ้ามันติดสวยงามนะครับติดสวยงามตรงขึ้นไป3 เมตรแล้วค่อยมีกิ่งด้านบน ปล่อยกิ่งด้านบนวิธีการตัดแต่งกิ่งก็แบบนี้ครับไม่ได้ยุ่งยากเนี่ยครับ ถ้าดูแลดีๆก็เส้นผ่าศูนย์กลาง2 นิ้วนะฮะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าสวนเนี่ยไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะฮะ อันนี้ปลูกแบบธรรมชาติจริงๆ
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติจริงๆไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยถ้าใส่ปุ๋ยมันก็จะโตเร็วกว่านี้ดีกว่านี้นะครับ ด้านสวนนี้กี่ไร่ครับ
3 ไร่
3 ไร่นะ
ฮะ
ก็ปลูกผสมผสาน
ผสมผสานไง
ครับมีหลายๆอย่างเลย
เออ ฮะ
นะฮะ ก็วันนี้นะครับเราได้พาท่านผู้ชมมาดูแล้วนะครับที่ อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับแถวนี้มีคนปลูกบ้างไหมฮะแบบนี้
อินบุรี
ยัง
มียังแต่ไม้อย่างนี้พันธุ์นี้ยังไม่มีมีแต่
ไม่มีใช่ไหม
มอกโกนีอะไรเยอะแยะ
แล้วคุณพี่รู้มาจากไหนตอนแรก
ตอนแรกอยู่
รู้จักไม้ชนิดไหม
ทำงานอยู่ที่แก่งคอย
อ๋อแกงคอยสระบุรี
มีเพื่อนอยู่ ฮะ
ก็มีเพื่อนแนะนำ
มีเพื่อนแนะนำอยู่
ว่าตัวนี้มันแพงมันดีน่าปลูก
อ่า ฮะ
นะฮะ
เพื่อนมันซื้อมาปลูกอยู่
อ๋อแล้ว
แล้วก็
เพื่อนของคุณพี่ก็ปลูกเหมือนกัน
ปลูกเหมือนกันอยู่แก่งคอยเนี่ย
ปลูกแกงคอยโตหรือยังครับตอนนี้
ประมาณเท่ากันเนี่ยประมาณ2 ปีมันก็ปลูก2 ปีแต่ไม่เห็นของเขาสักทีนะเขาก็เริ่ม2
อ๋อ
ปีแล้วเนี่ยที่มาปลูกเนี่ย
ปกติเนี่ยถ้าดูแลดีๆนะครับน้ำดีปุ๋ยดี2
เออ
ปีผ่านไปนะเส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้วมันรุ่นนี้เลยนะ
เออ
รุ่นนี้เลยคือใหญ่จริงๆนะครับใหญ่จริงๆท่านผู้ชมเราพาไปดูแล้วนะครับเมื่อวานนี้อยู่ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท อันนั้น1 ปี 11 เดือนยังไม่ครบ2 ปีด้วยซ้ำ ยังไม่ครบ2 ปีดีด้วยซ้ำ มันเส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้วนะ อย่างน้อยๆเลย3 นิ้วแต่ตัวนี้2 นิ้วนะฮะใหญ่สุดนี่ก็ประมาณ2 นิ้ว2 นิ้วเศษๆนิดๆก็เร่งนะครับเรื่องปุ๋ยพี่ปุ๋ยอย่างเดียว ตัดหญ้าคุมโคนประมาณนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นหญ้ามันมีหญ้าแบบเนี้ย
ต้องเอาออก
มาแย่งปุ๋ยแย่งอาหารมันอ่ะมันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่
อ๋อต้องออก อ๋อ
มันเป็นนิสัยของไม้ชนิดเลย
แล้วหญ้าอย่างนี้อ่ะ หญ้าอย่างรอบๆเนี่ย
อย่างรอบๆถ้าห่างออกไปก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้ารอบโคนเนี่ยห่างประมาณเมตรหนึ่งรัศมีเมตรหนึ่งเนี่ย ตัดเลยตัดให้เตียนเลยตัดให้เตียนแล้วก็หาพวกเศษฟางข้าวก็ได้เศษฟางข้าวที่เขามีแถวเนี้ยขอฟางข้าวเข้ามาคุมโคนไว้ให้มันช่วยรักษาความชื้นนะฮะ แต่ก็สังเกตดูนะใบมันก็สวยงามดีนะ กำลังแตกใบใหม่ใช่ไหมฮะ ผลัดใบ ก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างเนี่ย สุดท้ายตายที่ตลาดนะครับสุดท้ายอยู่ที่ตลาดไม้ชนิดนี้มันมีตลาดจริงมันแพงจริงกลับไปค้นหาข้อมูลนะครับดูใน Google Google แล้วก็ YouTube เข้าไปค้นหาคำว่าไม้ฮวงหัวลี่ค้นหาคำว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามหรือคุณโต้งไผ่ยักษ์ก็ได้นะครับช่องคุณโต้งไผ่ยักษ์เนี่ยเราจะมีข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับว่าโต๊ะเก้าอี้ทำไมมันถึงแพงมันแพงยังไงแล้วเขาปลูกกันไปถึงไหนแล้วในประเทศไทยนะครับอันนี้คือพืชเศรษฐกิจมาแรงนะครับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ล่าสุดของประเทศไทยเลยตัวที่ เขาไม่รู้มาก่อนว่าประเทศไทยมันปลูกได้นะฮะเป็นพยุงสายพันธุ์ถูกกฎหมายมีใบรับรองสายพันธุ์ทุกต้นนะครับส่งออกได้ทุกต้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องเป็นกล้าที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรถูกต้องนะฮะอันนี้คุณพี่ได้รับใบใช่ไหม
รับรับ
ใบรับรองสายพันธุ์นะครับ
ครับ
ไอตัวนั้นสำคัญมากนะพี่ถ้าสมมุติว่าคุณพี่ปลูกไปแล้วไม่มีใบรับรองสายพันธุ์แบบนั้นเนี่ยพี่ส่งออกไม่ได้นะ เพราะไม้ชนิดนี้มันติดบัญชี2ไซเตส ก็คือว่ามันจะต้องขออนุญาตส่งออกอะไม้ชนิดนี้นะพูดง่ายๆเลยว่าอยู่ๆมาเราอยากปลูกก็ปลูกแล้วก็ส่งออกนี่มันไม่ได้นะมันจะต้องแบบนี้และใบนั้นสำคัญมากพี่ก็ไปขึ้นทะเบียนถ้ายังไงคุยกับ คนขายก็ได้ว่า ซื้อมาจากไหนครับที่ไหน
ที่แก่งคอย
ที่แก่งคอย
ที่สระลีน่ะ
สระบุรี โอเคครับก็ไปดูนะว่า สอบถามนะครับว่าวิธีการขึ้นทะเบียนยังไงหรือติดต่อคุณปอนก็ได้หรือคุณใหญ่ก็ได้นะฮะว่าวิธีการขึ้นทะเบียน
อ๋อ แต่ ไอใบรับรองนั้นต่างหาก
ครับ
ต้องไปขึ้นทะเบียนอีกต่างหากนี่ไง
ไม่ยากครับง่ายนิดเดียวตอนที่ขึ้นทะเบียนนี่ก็เป็นเอกสารเรามีอยู่แล้วไงที่จริงอ่ะผมขึ้นทะเบียนให้แล้วในใบนั้นคือใบที่ขึ้นทะเบียนแล้วนะขึ้นทะเบียนแต่คราวนี้เวลาจะส่งออกไปต่างประเทศเราก็ต้องไปยื่นอีกทีพูดง่ายๆไปยื่นเป็นไปบอกเขาอะว่าอันนี้ส่งออกแล้วนะอะไรเงี้ยคนที่ส่งออกใครอะอย่างสมมติบริษัทหงมู่เป็นคนส่งออกแล้วเขาก็จะต้องการเอกสารว่าที่มาที่ไปมันมายังไงต้นนี้มันถูกต้องตามกฎหมายไหม
อ๋อเรา มีแล้ว
ทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วครับสำหรับของคุณพี่เนี่ยมั่นใจได้แน่นอน 100% อย่างเดียวคุณพี่ต้องดูแลนิดนึงก็คือทำยังไงให้มันโตเนื้อไม้มันขายได้แค่นั้นเอง นะครับรอเวลานิดนึงเนาะ ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดานะครับดูแลไป สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่มากครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการ
ครับผม
ตรงนี้นะถ่ายทำรายการดีมากเลย สิงห์บุรีนี่ถือว่าเป็น คลิปแรกของเรานะในสิงห์บุรีเนี่ยอินบุรีสิงห์บุรีนะฮะอันนี้ห่างจากกรุงเทพไกลไหม
150 โล200 ได้
150 โลไกลนะก็ไม่ได้ไกลนะฮะ ใกล้กรุงเทพนะครับใกล้ท่าเรือแหลมฉบังด้วยเดี๋ยวถ้าไงก็ขนไปท่าเรือแหลมฉบังนี่ไม่เกิน250โลประมาณนี้ไม่เกิน300โลอะ จากตรงนี้ไปนะแต่ว่าที่แน่ๆคุณต้องมีเอกสารนะครับถ้าไม่มีเอกสารครบสมบูรณ์เนี่ยคุณจะขึ้นตู้คอนเทนเนอร์แล้วส่งออกไปจีนเลยมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ มันเป็นพืชที่ติดบัญชี2นะฮะมันก็ถามว่าหวงห้ามไหมมันไม่ใช่ไม้พยุงไทยมันไม่ได้หวงห้ามขนาดนั้นนะครับไม่ได้อยู่ใน กฎหมายของประเทศไทยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมทางบ้าน เดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ลพบุรีด้วยนะครับแล้วก็เพชรบูรณ์ต่อจากนี้ไปเลยลพบุรีและเพชรบูรณ์เนี่ยของผอ.ท่านผอ.นี่มันอลังการงานสร้างมาก2 ปีผ่านไปเท่านั้นนะครับ4 นิ้ว 5 นิ้วอีกแล้วนะครับท่าน อีกแล้วนะครับ2 ปีอายุเท่าตัวเนี้ย อายุเท่าตัวนี้เลย2 ปีแต่ขนาดมันใหญ่กว่าตัวนี้2 เท่านะฮะเขาดูแลยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปชมว่าเขาดูแลยังไงวิธีการใส่ปุ๋ยยังไงดูแลรักษายังไงตัดแต่งกิ่งยังไงเดี๋ยวพาไปชมกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่อินบุรีสิงห์บุรีขอบคุณมากและสวัสดีครับ